ซ้อมงานวันแม่ค่ะเพื่อนๆอันนี้ที่วัดค่ะ จัดโต๊ะ จัดเก้าอี้สำหรับเตรียมงานค่ะ พระทำงานหนักค่ะ <laughs> มันอย่างนี้ นี่ก็ซ้อมค่ะ นักดนตรีเขาเป็นมาแล้ว จักรยานสามล้อค่ะ เพื่อนๆ สวยงามมากเลยค่ะ สัญลักษณ์ไทยแลนด์ พระท่านเป็น ผู้ตกแต่งค่ะเพื่อนๆ วันแม่สัญลักษณ์ของแม่คือสีฟ้าค่ะ ดอกไม้สีขาวสีฟ้า ลูกโป่งก็เป็นรูปหัวใจค่ะ สามล้อเมืองไทย สามล้อปั่นนะคะ ไม่ใช่สามล้อเครื่องค่ะ พระท่านจัดเก่งมากเลยค่ะ เตรียมพร้อมค่ะ พรุ่งนี้ก็ถึงวันจริงเลยค่ะ สวยมากเลย สวยค่ะเพื่อนๆ วันแม่ค่ะ รักแม่ที่สุด สวยงามมากเลย รักแม่ที่สุด วันแม่แห่งชาติ
อยู่พวกคนใครอยากไข่กับแม่นี่
โอ้ยพระแต่งเก่งมากเลยค่ะ พระจัดการทั้งนั้นเลย วันแม่ ดอกไม้สำหรับแม่ค่ะ สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่ใช่ดอกไม้ปลอมนะคะ ดอกไม้จริงเลยค่ะ สด สวยจนเหมือนปลอมเลยค่ะ แล้วก็ถัดมานะคะ ฝั่งโน้นก็เป็นอีกแบบหนึ่ง พระแต่งค่ะ สวยเหมือนของปลอมเลยค่ะ แต่ของจริงค่ะ เน้นๆค่ะ และที่ลูกโป่งก็เขียนว่า We love you mom เรารักแม่ อู้ลูกโป่งใบเบ้อเร่อเลยเขียนว่าเรารักแม่อุ้ยหันหน้าหนี หันหน้าเนี้ยเอ้ย หน้าวัดค่ะเพื่อนๆ พระแต่งดึกดึกดื่นๆเลยค่ะเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้ ท่านพากันนอนดึก ทางเข้าประตูวัดค่ะ ประดับด้วยดอกไม้สีฟ้าสีขาวสลับกันค่ะ พระธรรมทั้งนั้นเลยค่ะ <laughs> มันมีคำว่าทางพระธรรม แต่อันนี้ประตูพระธรรมค่ะเพื่อนๆอุ้ยเขาบีบแตรกัน